คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะรวมถึงน้องอะตอมนะไปเที่ยวตลาดเก่าแถวแถวบ้านของคุณแม่นะคะ เรียกว่าตลาดทานพอนะคะ นครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนที่นี่นะคะเจริญมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูร้านขายส่งขนมนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดทานพอนะคะ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่เนี่ยจะขายส่งแล้วก็ขายปลีกให้กับร้านค้าต่างๆด้วยนะคะ เข้ามาก็สามารถจะหยิบหรือว่าสั่งให้เจ้าหน้าที่นะคะ หยิบให้เราได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีขนมแปลกๆที่หากินได้ยากนะคะ ที่นี่ก็มีขายนะ นี่เป็นพวกขนมปังที่เมื่อก่อนคุณแม่เคยทานนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะหาทานได้ยากมากๆแล้วนะคะ ก็ยังมีที่นี่นะคะ นี่น้องอะตอมก็หลากหลายมากๆเลย นี่นะคะ ขนมปัจจุบันก็มีนะคะ อาจจะเป็นมะม่วงแช่อิ่ม แล้วก็ขนมโกนะคะ ที่นี่มีหมดเลยนะคะ เด็กๆถ้ามาที่นี่ก็จะชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบ๊วยนะคะ นี่นะ ก็ไปเปลี่ยนแพคเกจจิ้งนะคะ เอาไปขายใส่ห่อนะ อันนี้ก็ขนมขนมเปี๊ยะนะ มีทั้งเล็กและก็ทั้งใหญ่นะคะ เมื่อก่อนคุณแม่เนี่ยชอบทานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ขนมเขาจะมีใส่เป็นชั้นๆเอาวางเอาไว้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาเลือกได้นะคะ ว่าอยากทานอะไรนะคะ มีขนมหลากหลายมากๆเลยนะคะ ขนมที่ตอนนี้หาทานไม่ได้แล้วที่นี่ก็ยังมีนะคะ น้องอะตอมก็นี่เลยค่ะ ขนมช็อกโกแลตนะ เป็นไข่นะคะ หยิบเยอะมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้เคยทานกันไหมคะ นี่นะคะ นี่พวกขาไก่นะคะทำเป็นถุงๆที่นี่ก็ทำเป็นถุงเล็กๆถุงละห้าบาทนะคะ เอาไปขายนะคะ อันนี้เป็นลูกอมนะคะ เห็นไหมน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ย้อนวัยเด็กคุณแม่มากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูนะคะ แล้วก็พามาเที่ยวนะคะ ที่ตลาดเก่าทานพอค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ